ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่วงรายการข่าว HOLONEWS วันนี้เราจะมารายงานข่าวเกี่ยวกับสนามแนวรบในแนวหน้า ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจาก ผู้สื่อข่าวที่อยู่ในแนวรบในแนวหน้าด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม NP ผู้ดำเนินรายการให้กับข่าวจักรวรรดิในแนวหน้าของสงครามในครั้งนี้ในแถวแถบอันโนรีเจียน วันนี้เราจะมารายงานข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าในการรุกรานที่ดาวโลก69นะครับผมวันนี้ เราจะรายงานข่าวเกี่ยวกับ ความคืบหน้าและการยึดฐานที่มั่นแถวเมืองอันชันทางตอนใต้ของเมือง เราจะตัดภาพไปที่ ทาง ภาพบันทึก ภาพที่ถูกบันทึกเอาไว้ในเหตุการณ์ ของ สงครามในแนวหน้านะครับผมซึ่งภารกิจนี้ชื่อว่าภารกิจการจู่โจม ซึ่งนั่นเราได้รับข่าวมาจากในสนามรบในแนวหน้าว่า สถานการณ์ที่นั่นนั้น กำลังรบอย่างดุเดือดเป็นอย่างมาก เอาละครับภาพแรกก็คือ สมรภูมิในแนวหน้า อย่างที่เห็น หน่วยกองรบ ครั้งนี้ นำทีมโดย กองรบพิเศษที่ลงภาคพื้นดิน และทำการโจมตีอยู่ทางตอนใต้ของเมืองอันชัน ที่มั่นที่พวกเขาจะต้องไปยึดนั่นก็คือ ฐานที่มั่นของฝ่ายข้าศึก ซึ่งในระหว่างนั้นกองกำลังของพวกเขานั้น นำโดยผู้การ เรด ผู้การเรดนั้นนำกองกำลังพร้อมกับยานเกราะ Assault Tank เคลื่อนทัพไปยังจุดหมาย ซึ่งในระหว่างการสู้รบนั้นก็มีคนบาดเจ็บอยู่มากมาย ซึ่งนั่น เป็นเหตุการณ์ที่เรานั้นไม่สามารถที่จะประเมินความเสียหายได้จากกองทัพจักรวรรดิ แต่ยังไงก็ตาม ในสถานการณ์ตอนนี้ เรานั้นต้องพึ่งพวกเขา ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังรบกันอยู่กระสุนและระเบิดทุกอย่างที่พวกเขากำลังรบกันอยู่นั้นกำลังล่อยหลอ การสนับสนุนจากพลเรือนของจักรวรรดิที่อยู่ในแถวขอบนอกช่วยเป็นกำลังเสริมให้กับพวกเขาสนับสนุนให้พวกเขาโดยการบริจาคเงิน แล้วก็ทรัพยากรบางส่วนเช่นอาหารและเครื่องนุ่งห่ม และเราขอความภาคภูมิใจให้กับพลปืน E เว็บ ปืนนี้ได้ถูกดัดแปลงไว้อย่างดีและการสู้รบในครั้งนี้ปืนนี้ได้สังหารข้าศึกไป20 กว่าราย ต้องขอขอบคุณความชำนาญและความกล้าหาญของพวกเขา ในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังบุกเข้าไปภายใน ของตัว ฐานที่มั่น เราได้เสียทหารบาดเจ็บไปหนึ่งนาย และการรุกคืบเข้าไป เขาต้อง ฝ่าฝนกระสุน blaster ต่างๆ ที่กำลังรอพวกเขาอยู่ ในการรบครั้งนี้ความเสียหายนั้นข้าศึกนั้นได้สูญเสียป้อมปราการทางใต้ของเมืองอัญชันไปเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ผู้การเรดนั้นได้บอกว่าวีรกรรมความกล้าหาญของ Stormtrooper แต่ละนายที่บุกเข้าไปยึดในพื้นที่นั้น ได้สร้างความเสียหายและสร้างขวัญกำลังใจให้กับกองทัพจักรวรรดิ อีกมากมายที่อยู่ในแถวขอบนอก การรบในแนวหน้าที่โลกที่ 69 กำลัง ลุกเป็นไฟ การรบในครั้งนี้สร้างความเสียหายมากมายให้กับพวกเขา ซึ่งนั่น เป็นการประกาศให้เห็นว่าความสามารถของพวกเขานั้นไร้ทิฏฐิ และที่สำคัญที่สุดก็คือ การรบของพวกเขา ในครั้งนั้น ทำให้เราได้เห็นว่า พวกเขานั้นมีความพยายาม และสร้างความชื่อเสียงให้กับทางกองทัพ และแน่นอนการรบในครั้งนี้ชัยชนะเป็นของจักรวรรดิกาแล็กติก ต้องขอขอบคุณผู้การเรดและกองกำลังพล และพลยานเกราะ Assault Tank ที่ช่วยให้กองทัพจักรวรรดิของเรานั้นยืนหยัดอยู่ต่อได้บนดาวโลกที่ 69 ดันดาวโลกที่ 69 นั้นได้ถูกยึดไว้อย่างเรียบร้อย ทหารของพวกเรานั้น ได้สร้างขวัญ และความชื่อเสียงให้กับจักรวรรดิและองค์จักรพรรดิพาวพาทีน และแน่นอนเรามีผู้บาดเจ็บอยู่แค่2รายเท่านั้น และเราไม่สามารถที่จะจับพลเชลยไว้ได้ เนื่องจากเราไม่มีพื้นที่ค่ายกักกัน และเรายังรักษาเมือง อัญชันไว้ได้ และแน่นอนต้องขอบคุณปืน E-Web จากโรงงานที่ผลิตปืน E-Web และคนงานทั้งหลายที่ผลิตอาวุธมาเพื่อให้กองทัพจักรวรรดิหรือกระดูกสันหลังขององค์จักรพรรดิของเรา นั่นก็คือพวก Stormtrooper ทั้งหลายได้ใช้ปืน E-Web เป็นอย่างดี และมีประสิทธิภาพมากขึ้น และแน่นอน ฐานที่มั่นทางใต้ของคนดาวโลกที่ 69 ได้ถูกยึดไว้อย่างเรียบร้อย ขอบคุณผู้การเรด ขอบคุณทหารขององค์จักรพรรดิ ขอบคุณเหล่า Stormtrooper ที่ยอมสละเลือดเนื้อของพวกคุณ เพื่อสร้างและขยายอาณาเขต เพื่อให้จักรวรรดิของเรายิ่งใหญ่และเกรียงไกร และแน่นอนเรายังตั้งป้อมปืนที่ฐานทัพ และมีการจุดคัดกรองของคนทางใต้ที่จะเข้ามาในเมืองอัญชันอีกด้วย และในที่สุดดาวโลกที่ 69 ก็ถูกยึดไว้โดยที่เมืองอัญชันเป็นฐานที่มั่นแรกและเป็นแนวรบแรกที่ถูกยึดไว้ได้ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ รายงานข่าวต่อไปคือรายละเอียดของการให้สัมภาษณ์ของผู้การเรด ว่าพวกเขานั้นทำได้อย่างไรสำหรับวันนี้ ช่อง HOLONEWS ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ